ไปเรียน
ชมพูนี่เม็ดร่อน
มา
นี่ค่ะข้าวอร่อยของเขาค้อ
มา ทำอะไรกันครับ
ลองชิม
กินมะขามอยู่ค่ะ
กินมะขามหวานเพชรบูรณ์ค่ะมาถึงเพชรบูรณ์ถ้าไม่กินมะขามหวานมาไม่ถึงเพชรบูรณ์
ฮะ
อร่อยไหม
แซ่บ
ตัวนี้ไม่แข็งจ้ะ
อ้าวมันมีหลายอย่างเลยมีสีทองสีชมพูด้วย
ชิมเขาแล้วก็ซื้อ
แบบไร้เม็ดก็มีจ้ะ ไอ้นั่นเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ไอ้ดำๆชื่ออะไรไอ้เดือนเพ็ญเหรออะไร
อิ่มยังครับ จะซื้อของไหม
เอาสีทอง
<laughs> จะซื้อเขาไหมเนี่ย
ซื้อสิคะชิมมะเนี่ย
อันนี้ลองชิมดูก่อนนะคะ
เมื่อวานซื้อเมื่อวาน
เดี๋ยว ทำได้
อะไรอะ
กรอบหวานให้เขาชิมหน่อย
กินเถอะ กินเถอะกินเถอะ อะไรอะ
อร่อย
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วฝาดนะลูก
โอ้ยไม่ฝาดค่ะ อันนี้เพราะว่ามันเปิดเน็ต
คืออะไร
แถมไปนะร้อยหนึ่งนะ
คืออะไร
เดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่ชายหนูก่อน
ถ่ายไหนเขาถ่ายวิดีโอ
เอ้าฟักฟักญี่ปุ่นฟักญี่ปุ่น
เนี่ยพับที่ปอกแล้วก็มีนะคะ ถ้านั้นถุงละร้อยโลครึ่งค่ะร้อย โลละเจ็ดสิบสามโลสองร้อย
พี่ซื้อของครบยัง
แล้วนู้นถุงใหญ่ถุงอะไร
จะเอายาให้
ไม่รู้
เอาน้ำมันให้
ซ้ายถุงใหญ่เท่าไหร่
ทาเลยได้ไหมคะ
น้องเอาน้ำ
ถ่ายถ่ายสั้นๆหน่อยพี่เดียวเวลามันลงแล้วมันจะได้แบบไม่เบื่อดู
เนาะลดหน่อยดิ จริง
ตกหมอนค่ะอย่างแรง
ให้ถุงเท่าไหร่
อันนี้อันนี้เราแวะ ทำอะไรกัน
หา มะขามหวาน
และและอะไร
ขายไม่ได้เลย
และอะไรอีก
อะไรนะเนี่ย
อะโวคาโด
ครับ
ครับ
ไม่ใช่อะโวคาโดอะโวคาโดอยู่นู่น
อ๋อ
มันจะเสียไหมอ่ะ
ไม่เสียหรอกค่ะมันเก็บได้นาน
ลูกเยอะๆเลยค่ะมันไม่เหม็น
ไม่เป็นไรหนูทนกับกลิ่นพวกนี้ได้เพราะหนูชอบ
พี่เดียว
ให้ไปเลยค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งหน่อย